สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ๆทุกคนเนาะที่เขาว่าเบิ่งคลิปนี้พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็เป็นยามแลงพี่น้องเป็นยามแลงพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลงตะเว็นตกดินเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาสวนครัวเฮาพี่น้องก็ไกลๆกับข้างห้องนี่แหละพี่น้องเนาะเฮาก็จะมาหดผักเฮาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลงพี่น้องเนาะเวลา 6:30 พี่น้อง 6:30 พี่น้อง นี่พี่น้อง อากาศยามแลงพี่น้องเนาะก็ สดชื่นพี่น้องผักก็สดชื่นนำพี่น้องเฮาก็มาหดผักพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นผักบุ้งเฮาพี่น้องผักบุ้งเฮาผักบุ้งจีนพี่น้องที่เฮาได้ลงปลูกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวเฮาพี่น้องเอ้ยกับบัวละพาก็มีข่าพี่น้องมีตะไคร้พี่น้องมีกะเพราพี่น้องมีถั่ว มีหลายอย่างพี่น้องอันนี้ก็มีพริกพี่น้องเบี้ยพริกเฮา ก็อันนั้นก็คือผักหอมหัวแรงพี่น้องก็กำลังแตกหน่อเลยพี่น้องเนาะ กำลังผลหน่อออกมาเลยพี่น้องที่เฮาได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งตอนนั้นเนาะ อันนั้นก็คือใบอันนี้พี่น้อง อีเดือดพี่น้องว้ายอีเดือดพี่น้องเนาะคักพี่น้องใบอีเดือดพี่น้องกินกับก้อยปลาพันปลาพี่น้องเนาะ นี่สวนครัวเฮาพี่น้องเรียบง่ายพี่น้องสไตล์แบบ บ่ต้องใส่สารเคมีเลยพี่น้องใส่แบบปลอดสารเคมีพี่น้องบ่ต้องมีอีสังหลายอย่างพี่น้องเนาะ มีแต่ดินอย่างเดียวก็เฮาก็สามารถปลูกได้อันนี้ก็คือน้ำเต้าพี่น้องน้ำเต้าที่เฮาลงปลูกพี่น้องมันก็ขึ้นไปต้นไม้สูงๆพุ่นน่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็หดผักก่อนพี่น้อง จากหดผักแล้วเฮาก็จะพาไปเบิ่งไก่พี่น้องอันนี้ก็คือไก่เฮาพี่น้อง ไก่เฮาสองตัวที่เฮาปล่อยออกมามันเป็นไก่ตีพี่น้องปล่อยออกมายามแลงพี่น้องให้มันกินหญ้ากินยุงเนาะ กุ๊ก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  โอ้งามบ่พี่น้องอันนี้ก็คือไก่ตีพี่น้องพอมันชนะมา 2-3 ไฟต์พี่น้อง นี่ไก่ตัวนี้นี่ มันเก่งไก่ตัวนี้นี่ พอมันดอกเก่งแต่มันทันได้จักมันยังน้อยอยู่ เหลือ2ตัวพี่น้องจาก6ตัวเหลือ2ตัว เฮาหดผักก่อน หดผักง่ายๆพี่น้องซ้ายหนำอยู่กันนี่ นี่ซ้ายหนำ หดเลยพี่น้อง หดผักยามแลงพี่น้องเนาะ มัน แต่ขายข้าวกินข้าวพี่น้องเอ้ยกินเสาแรงเอ้ยแม่นแต่เสาเพี้ยนแรงพี่น้องเนาะเฮาก็หดมันแค่เสาแรงพี่น้อง ยามเที่ยงเฮาบ่นิยมให้หดเนาะเพราะว่าดินมันร้อนพี่น้องดินมันร้อนเฮาไปหดมันมาเลย พอมันถึงน้ำพี่น้องจากที่มันถึงน้ำมาในดินมันก็ร้อนมันก็เป็นน้ำร้อนพี่น้องหดหาก ผักเฮาพี่น้องเนาะก็เฮ็ดให้ผักเฮาตายหรือว่าเหี่ยวพี่น้อง เฮาก็นิยมหดยามเช้ากับยามแลงพี่น้องประมาณ5โมงพี่น้องเนาะ จากผู้ใดมีถามว่าผู้ใดมีความสะดวก เนี่ยประมาณ4โมงแลงเฮาก็สามารถหด4โมงแลงก็ได้พี่น้องเนาะนี่ พี่น้องเย็นสบายพี่น้องลมพัดมายามแลงพี่น้องเนาะเฮาก็ฟ้าวหดพี่น้องเพราะว่าเฮาสิไปเบิ่งไก่เฮาอีก ไก่เฮายังบ่ทันได้ขังมันเป็นไก่ตีพี่น้อง ที่เฮาเพาะเองแล้วก็เฮาซื้อมานอนพี่น้องเนาะ นี่หด อันพื้นที่เฮาก็ต่อออกไปพี่น้อง พื้นที่ตอนเฮาต่อออกไปเพื่อว่าเฮาสิปลูกข้าวโพดกับแตงโมพี่น้องปลูกอะไรอยู่ส่ำนั้นพื้นที่ส่ำนั้นก็สามารถปลูกอะไรอยู่ ปลูกป่าไว้พี่น้องเนาะ ดีกว่าสิถิ่มมันเป็นที่ว่างเปล่าพี่น้อง มีความหมายอีสัง ดีกว่าเฮานอนซื่อๆ พี่น้องเนาะ นอนซื่อๆ เงินบ่ไหลมาหาเราเลย คันเราบ่หาเอง นี่ผักก็คือกัน เฮาบ่ปลูกเฮาก็บ่ได้กิน ก็มีแต่ซื้ออย่างเดียว หดถั่วพี่น้อง หดอย่าให้น้ำแห้งพี่น้องเนาะ ไปถืกต้นมัน ต้นมันสิหัก มันสิตาย นี่ ซื่นพี่น้อง ถืกน้ำ อีกเดือนหนึ่งนี่กินแล้วเนาะ บักถั่วนี่เนาะ เอา อีกเดือนหนึ่งนี่กินแล้วบักถั่วนี่ บ่ถึงเดือนดอก จักหน่อยก็ได้กินแล้วนี่ บ่ มันใหญ่ขึ้นแฮงนะพุ้น มันขึ้นมาฮอดเทิงในยอดมัน ตำบักหุ่งบ่ นี่พริกในสวนเฮานี่ นี่พริกในสวนเฮามาเก็บเอาเลยนี่ นี่มีอยู่นี่ประมาณ 10 กว่าเม็ด ก็เฮาสามารถ โอ้ย 10 กว่าเม็ดเฮาก็สามารถเฮ็ดกินได้แล้วเนาะ นี่เฮาก็เป็นการประหยัดแหละพี่น้อง เห็นบ่พริกเฮาพี่น้อง เฮามีพริกพี่น้องต้นเดียวเท่านั้นพริก เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ปลูกนี่ เฮาก็สิปลูกพี่น้อง ก็หลายต้นเติบอยู่สิปลูกเนาะ ก็ยังเหลือต้นเดียว ก็ได้เก็บกินอยู่ดอก หดน้ำไปหลายพี่น้อง เพราะว่าบางทีมันแดดแฮงพี่น้อง ดินมันแห้ง ไปดูไก่เฮาก่อนพี่น้อง บางทีเฮาก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อไก่พี่น้อง เพราะว่าบางทีก็สิถ่ายไว้เนาะ ถ่ายเพิ่นเบิ่งเนาะ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง ถ่ายแต่ไก่ ไปพี่น้องไปเบิ่งไก่กัน
ว่ามื้อแลง ว่ามื้อแลงนี่ล่ะ
พี่น้องนี่เนาะ ไก่ให้พี่น้อง เฮาพาเบิ่งไก่เด้อพี่น้องเนาะ นี่ไก่เฮา เห็นแล้วเนาะ อันนี้ก็ไก่เฮาพี่น้อง มันมืดอะพี่น้อง มันมืดอะ นี่ก็ไก่เฮาอีก หลายโตอยู่พี่น้อง มันเป็นเวลามืดแล้วมันเห็นน้อยเดียว นี่ อันนี้ก็ไก่ อันนี้ก็ดุไก่ มีแม่มันนำนี่ ดุไก่แล้วก็มีแม่มันนำพี่น้อง เบิ่งซะพี่น้องเนาะ ค่ำเดี๋ยวเฮาสิเมี้ยนไก่ก่อนเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง ไปก่อน